Mitsubishi Attrage เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ ได้รถปี สองพันยี่สิบ เกียร์ออโต้คันนี้ ค่าตัวอยู่เพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสุ เอส พี เซนคานะคะ วันนี้สุก็มาพร้อมกับรถ อีโคคาร์ขนาดเล็กนะคะ จะบอกว่ารถคันนี้ได้รถปี สองพันยี่สิบ ที่สำคัญคันนี้เป็นรถบ้าน ภาระค่าตัวอยู่เพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนค่างวดเริ่มต้นอยู่ที่ ห้า ใบเทา เดี๋ยวสุพาไปชมในส่วนของสภาพรถสวยๆ ที่อยู่ด้านหลังของสุ แต่ก่อนที่จะไปชมรถนะคะ สุขอฝาก location ที่จะเข้ามาดูตัวน้องก่อนนะคะ ตั้งอยู่ที่ เอส พี เซ็นเตอร์คาร์สาขา สอง เสรีไทย หกสิบสี่ มีนบุรีกรุงเทพนะคะ มาไม่ถูก ขอ location จิ้มลิงก์ทักเข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของรถคันนี้นะคะ คันนี้เป็นรถอีโคคาร์ขนาดเล็กที่จะบอกว่าภาระค่าตัวน่ารักน่ารักนะคะ ได้ในส่วนของสีดำ และที่สำคัญมาพร้อมกับไฟหน้า multi-reflector มีในส่วนของไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อย กระจังหน้าด้านหน้าจะได้เป็นในส่วนของสีดำตัดด้วยโครเมียมนะคะ มีสัญลักษณ์ของ Mitsubishi ด้านหน้า คันนี้ยังได้ในส่วนของสเกิร์ตด้วยนะคะ สวยๆเลย ด้านข้างได้ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่แก้มรถทั้งซ้ายทั้งขวาเลย ล้อแม็กจะได้เป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า ตัดกับสีของตัวน้องเลยนะคะ กระจกปรับพับไฟฟ้าค่ะสำหรับคันนี้นะคะ มือจับเป็นโครเมียม ภายในสะอาดสะอ้านเลยนะคะ ได้ในส่วนของเบาะผ้าคอนโซลหน้ากว้างๆนะคะ เลขไมล์คันนี้แตะถนนไปเพียงแค่ ห้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเอง หน้าจอทัชสกรีน แอร์อนาล็อกนะคะ นี่สวยๆเลยด้านท้ายนะคะ จะบอกว่าคันนี้ไม่รับประกันเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกระจกยังเป็นในส่วนของโลโก้เดิมของมิซูติดมากับตัวน้องเลยนะคะ ในส่วนของที่นั่งฝั่งผู้โดยสารก็ถือว่ากว้างๆเลยนั่งได้เขาไม่ชิดหัวไม่ชนแน่นอนค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านท้ายยังได้ในส่วนของไฟท้ายแบบฮาโลเจน ไฟทับทิมคู่ รุ่น Attrage ชัดเจนนะคะ มีในส่วนของสปอยเลอร์หลังพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามมาให้ ที่สำคัญคันนี้ติดในส่วนของกล้อง เพื่อเพิ่มในเรื่องของการถอยการมองด้านหลังมาให้อีกนะคะโอ้คันนี้ใครได้ไปถือว่าคุ้มค่ามากๆผ่อนค่างวดเพียงแค่ห้าใบเทาเท่านั้นเองนะคะ ให้ดูในส่วนของเลขไมล์ย้ำอีกครั้งค่ะ คันนี้เลขไมล์แตะถนนไปเพียงแค่ ห้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นค่ะลูกค้า ลูกค้าท่านไหนสนใจนะ จองจัดไฟแนนซ์เพียงแค่หนึ่งใบเทาเท่านั้นค่ะ มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านทั่วไทยเลย ในส่วนที่สำคัญที่สุดคือ มีบริการดูแลหลังการขายให้ สอง ปี สองหมื่น กว่ากิโล แต่ก่อนที่นะคะจะพาไปจบในส่วนของรถคันนี้พาไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันอีกครั้งค่ะ มาต่อกันที่ห้องเครื่องด้านหน้านะคะ ใครที่สนใจคันนี้ไม่ควรพลาดเลย ห้องเครื่องนะคะ จะบอกว่าคันนี้ได้รถบ้านปี สองพันยี่สิบ สภาพสวย มน็อตทุกจุดไม่มีขยับเลยนะคะ ฉนวนกันความร้อนนี่ถือว่ายังสวยสะอาดไม่มีหย่อนยานเลยนะคะ ใครได้ไปคันนี้นะ ผ่อนค่างวดเบาๆ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง สนใจ Mitsubishi Attrage เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ ได้รถปี สองพันยี่สิบ เกียร์ออโต้คันนี้ทักหรือโทรเข้ามาหากันที่ เอส พี สาขาขงเบ้งนะคะ